ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับ อันนี้ ขันน็อตฝาสูบ อีซูซุ หก เอส ดี หนึ่ง ที นะครับ ในคู่มือก็ระบุไว้ว่า จะมีค่าน็อตเก่ากับน็อตใหม่ฮะ อ่า ตัวนี้ หน่วยเป็นนิวตันเมตรกับฟุตปอนด์นะฮะ ขัน รอบแรก เก้าสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ รอบที่สองร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ สำหรับน็อตเก่าขันองศา สามสิบ องศาครับ ถ้าเป็นน็อตใหม่เปลี่ยนน็อตใหม่ก็ขันองศา หกสิบ องศาครับ อันนี้ก็ก่อนขันก็ ลำดับน็อตฝาสูบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ เป็นลักษณะจะเป็นขัน เวียนก้นหอยนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ เวียนขวาออก ไปนะครับ พอเราขันรอบแรกรอบสองเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวองศาตัวนี้นะฮะ นี่คือตัวองศาเราครับ แล้วก็ ปรับสเกลไว้ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ขันมาที่เลขสามสิบฮะ เป็นอันว่า ใช้งานได้ครับ ถ้าเป็นน็อตใหม่ก็อยู่ที่หกสิบองศาครับ อันนี้ก็ ฮะ จะประมาณนี้ฮะ ลำดับตัวเลข